สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมเรามาในงานเปิดตัวของ HOYA กับเลนส์ตัวใหม่นะผม Lifestyle 4 78% ของผู้บริโภคมีความต้องการที่จะสวมใส่เลนส์ Progressive Lens อะไรเป็นอันดับแรกทราบไหมครับ อันดับแรกคือปรับตัวได้ง่ายและสบายตา ในเดิมเนี่ยก่อนจะเป็น Lifestyle 4เนี่ยเรามี Lifestyle 3 จึงได้พัฒนาต่อเนื่องมาเป็นตัวของ Lifestyle 4 ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค แก้ไขปัญหาให้กับผู้บริโภคในการปรับตัวได้ง่ายและสวมใส่สบายตาอย่างที่สุด และจากการสำรวจเพิ่มเติมเข้าอีกว่าสำหรับผู้ที่ใส่ Progressive Lens คู่แรกของเขาเนี่ย 30% มีความกังวลว่าจะปรับตัวกับเลนส์ใหม่นี้ไม่ได้สบายใจได้ครับ ถ้าเกิดผู้บริโภคท่านนั้นกลับมาเริ่มต้น Progressive Lens คู่แรกด้วยตัว Lifestyle 4 เลนส์ Progressive ของ HOYA คู่นี้ ทีนี้เรามาดูกันว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายหลักสำหรับคนที่เราจะแนะนำ Progressive Lens รุ่น Lifestyle 4 นี้ให้กับเขานะครับผมฮะกลุ่มเป้าหมายแรกนะครับผมคือคนที่ต้องการการปรับตัวได้ง่ายสำหรับ Progressive Lens คู่แรกนะครับอันนี้คือกลุ่มเป้าหมายเลยว่าคนที่ใส่ Progressive คู่แรกเนี่ยเขามีความกังวลอย่างมากในการปรับตัวเข้าหากับเลนส์ดังนั้น Lifestyle 4 จะตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ทันทีกลุ่มที่2นะครับผมซึ่งสำคัญมากก็คือกลุ่มที่ใช้ Progressive Lens อยู่แล้วเขามีปัญหาเรื่องการเปลี่ยนระยะโซนจากมองไกลมามองกลางมองใกล้หรือระยะอุปกรณ์ดิจิตอลก็ตามกลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาใช้ตัวของเลนส์ Lifestyle 4 ได้อย่างไม่มีปัญหาเลยดังนั้นจึงขอแนะนำเลนส์ Lifestyle 4 นี้ให้กับ 2 กลุ่มเป้าหมายนี้เป็นหลักนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้โฮย่าก็จะมาแนะนำเลนส์ตัวล่าสุดให้ฟังนะครับ เราเรียกมันว่า Lifestyle 4 ตัว Lifestyle 3 เนี่ยครับ เดิมเราก็นำเทคโนโลยีของ Binocular Eye Model กับ Binocular Harmonization มาใช้อยู่แล้ว วันนี้บอกเลยครับว่าตัว Lifestyle 4 นำอีกหนึ่งเทคโนโลยีเข้ามาเราเรียกมันว่า 3D Binocular Vision นะครับทำไมมันจึงสำคัญครับ เพราะเนื่องจากว่าไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะสูงวัยหรือจะวัยรุ่นนะครับ เราอยู่กับหน้าจออุปกรณ์ดิจิทัลมากขึ้น งั้นคุณสมบัติของ 3D Binocular Vision เนี่ยครับจะเข้ามาช่วยในการที่ทำให้คุณมองหน้าจอแต่ละจอได้ง่ายขึ้น และภาพจะมีความนุ่มนวลนิ่งมากขึ้นครับ เลนส์ Lifestyle 4 นะครับ ยังคงมีคุณเลือก 3 type เหมือน Lifestyle 3 ทุกประการนะครับ type ที่เราแนะนำ type แรกคือ Indoor นะครับ เพราะเนื่องจากไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ เราจะอยู่กับหน้าจอมากกว่า 1 จอนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับ ถัดมาคือ type Urban คิดอะไรไม่ออกบอก Urban ครับ ไกลกลางใกล้ ต้องการใช้โซนเหล่านี้พอๆกัน นี่คือ Urban นะครับ ส่วน type ที่แนะนำ type ที่ 3 คือ Outdoor นะครับ เหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์อยู่กลางแจ้ง ไม่ว่าจะเป็น Activity ในการตีกอล์ฟหรือเล่นกีฬาอย่างอื่นนะครับ Outdoor จะเป็นอีกหนึ่ง type ที่แนะนำนะครับ และนี่คือสิ่งที่มีเพิ่มขึ้นให้บน Lifestyle 4 นอกจาก 3 type เหมือนเดิมแล้ว ยังคงมีcorridor ให้เลือกเพิ่มขึ้นเป็น 11 12 13 14 15 16 นะครับ เพราะฉะนั้นมันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และทุกชีวิตการใช้งานของคนรุ่นใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
สรุปแล้วก็คือเราจะได้เทคโนโลยีใหม่ด้วยราคาเลนส์เดิมจาก Lifestyle 3 ปรับตัวง่ายสบายตาด้วย Lifestyle 4 นะครับ